กินมีดเพิ่งจะกินผักไ,ได้ตรงไหนพี่น้องใหญ่เลยเดย้ก่อผักพักพักพักมีแล้วก่อผักได้เอาหอมปลอมเป็นก้างเป็นก้างมาใส่ไว้แซ่บบ่แซบบอเ,เอาดิกเกาะเผ็ดเอาเผ็ดใส่ เผ็ดกินบ่ได้ใช่แต่ผักก็ได้ละเอเดยวเด้ยอย่างแซ่บอยูเผ็ดแม่เอาเครื่องปรุงมีนะค่อยใส่แล้วแซ่บแล้วยังว่าเผ็ดใส่โอ้โหยังเผ็ดใส่บนี่ยบังดูยังมีอย่างน่นี่ยบังมีผักมีหอมป้อมอย่างนี้มีหอมป้อมเด็ดหอมป้อมใส่เองเอาแม่เอาบักเผ็ดเจอเนาะ ใช่บอกดินพ่อกระกินลูกกระกินโม่กินอิมแล้วม่กินก้อนลูกเลย

ลูกินแล้ววะแห้ลูกกินข้าวหลายแล้วเนาะเด้เลยพอกินเออให้พอก,กินอ๋อให้พอกิน,อ,กกนอย่างไอ้เนาะเม่คเผื่ว่าขาดเอาเอาพักก็พักเฮ้ยพักประเด็ดซะเองก็อนแช่บก่บกิวแช่ปลุกแซ่ น้องอิ่ม<อ> <ปก S 2> ้วเนาะม่กอนเข้าเด็แล้วนอะล,ลูกก็เอาบ่วงนั่นวางก่อนเอาบ่วงวางผักเข้าก่อนดูบ่มทู่ เอาบ่วงอันวางเข้าก็รู้จัอท่วคีบเนี่ยเอบ่วงนะ่ะอ่ะบ่วงนี่วางข้าก่อนไอรู้จ่อไปทูนคีบกินเออนั่นแหละอําอําอําโอตรจรงแ,แดรู้จีตัก,ก่อน ถ้าท่านใดอยากได้แกลแน,นวพันธุ์มากอื้อออนที่มีรสชาติแซ่บมันเหนียวพูกง่ายดูเลง่ายแล้วก็เป็นไวเนาะงสองเดือนปลายเป็นแล้วก็บ่ระจำเป็นที่ต้องเฮ็ดครั้งเลยเนาะสามารถปลูกกินในคอเฮือนหรือว่าปลูกขายเป็นสินค้าได้เนาะถ้าว่าสนใจทักเพจได้เลยหรือว่าติดต่อมาที่เพื่อทางเพจเฮาเนาะ9 4 2าสี่สสีาหำหรับแนวพันธุ์แม่นมีพร้อมส่งเลยเด้อ